พามาเบิ่งบัก เนี่ยบักแตงโมไว้ นี่จักสิเป็นบ่บุ แตงโม กับบักกระกระเจี๊ยบ นี่กระเจี๊ยบกำลังขึ้น เนี่ยไว้พอได้กินช่วงกักตัวพะนะ นี่บรรยากาศยามค่ำ บรรยากาศยามค่ำๆครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ ใครแน่ว่าหลังบ้านมันเป็นยังมี ที่ว่าง ครับ ก็ประมาณนี้แหละหม้องอยู่หม้องเซาพี่น้องเอ้ย นี่ถ่ายเบิ่ง เข้าเข้าออกอยู่นี่ละ